Yeah.
ก็สวัสดี ทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ห่างหายไปนานครับกับพี่ Campus อีกแล้วนะ ก็ วันนี้ก็จะมาวาด สอนวาดสุดสาครนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะ เป็น ม้านิลมังกรนะครับผมก็ ไม่พูดล่ำทำเพลงแล้วกัน จะมาสอนวาดแบบง่ายๆครับก็วันสุนทรภู่แล้วก็จะ มีกิจกรรมแบบนี้นิดนึงนะครับ ก็เคยวาดกิจกรรม สุนทรภู่ได้อันดับหนึ่งตลอดเลยนะ ไม่อยากจะคุย จะมาสอนน้องๆครับเผื่อแบบว่าโรงเรียนไหนจัดกิจกรรมนะครับ ก็ เอาไปเป็นแนวทางได้นะ อันนี้ก็ทำการร่างไว้นิดนึงนะครับ เพื่อจะเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม วาดตามพี่ได้เลย ก่อนอื่นวาดใบหน้าก่อนนะครับ เฮ้ยไม่ตรง แล้วก็วาดหูนะครับ ช้าๆนะครับผมไม่เกิน10 นาทีครับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะครับไว้ได้แบบนี้นะครับผม แล้วก็วาดลำคอมา ประมาณนี้นะครับ ต่อไป จะเป็นผมนะครับ เราก็จะวาดตรงนี้ขึ้นมา หัว ทรงผมครับก็เว้นตรงนี้ไว้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะ แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ ปัดข้างนิดนึงนะครับ เพื่อความหล่อของสุดสาครนะครับผม เมื่อก่อนพี่ไม่อยากจะคุยนะครับ มีกิจกรรมวาดสุดสาครในวันไหนก็ จัดอันดับ ได้อันดับหนึ่งตลอดนะครับผม ไม่เคยพลาดครับรางวัลอันดับหนึ่งนะ ประกวดวาดภาพนะครับผม นี่ก็อยากให้น้องแบบว่าอยากได้ที่หนึ่งก็ดูเป็นตัวอย่างนั้นนะครับ เผื่อโรงเรียนไหนจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่นะ ดวงตานะครับผม ไปช้าๆนะครับ ไม่เร่งรีบ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วเป็นม้านิลมังกรนะครับ แล้ววาดจมูกนะ สองข้างนะ นี่ แล้วก็วาดปากยิ้ม ก็ได้แบบน่ารักน่ารักนะครับ แล้วเราก็วาดอะไรนะ เรียกว่าอะไรไม่รู้นะ เป็นของฤาษีนะฤาษีให้นะ สร้อยคอ ลูกประคำเลยลูกประคำ ประมาณนี้นะ วาดตามพี่มาได้เลยนะครับ ต่อไป เราจะวาดมือนะครับ อันนี้เป็นเสื้อของฤาษีนะที่เอาให้ นี่เป็น ลายเสือนะครับผม วาดตามมาได้เลยนะครับไม่ยากนะครับ ระดับพี่วาดแล้วง่ายๆวาดตามได้สบาย โอเคนะครับถ้าถึงจุดนี้แล้วก็จะไป ตรงนี้ แล้วก็วาดแขนลงมา ตามมาเลย วาดตามมา นี่นะครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้จะเป็นยึกยักยึกยักยึกยักนะครับ วาดตามได้เลยนะครับตามสเต็ปน้องๆนะครับอาจจะแบบไม่เหมือนก็ไม่เป็นไรครับขอแค่คล้ายๆก็พอแล้วรับรองได้ที่หนึ่งแน่ถ้าประกวด เดี๋ยวต่อไปถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 ก็ 1,000 วิวก็จะวาดต่อนะครับวาดแบบสุดสาครขี่ม้านิลมังกรนะครับสอนวาดไปเรื่อยนะ ยังไม่ถึงวันประกวดนะครับ นี่เป็นลายเสือนะครับวาดตามมาได้เลย โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะต่อไป วาดตอนจับ ไม้เท้ากายสิทธิ์นะ แต่การคัดลายมือนี่พี่ไม่ได้ที่หนึ่งนะครับ ลายมือไม่สวยเท่าไหร่นะครับผม แต่การวาดรูปหรือวาดภาพนี่ไม่มีใครกินพี่ลงนะครับสมัยประถมหรือมัธยม ก็ หาตัวจับยากนะอันนี้ไม่ได้คุยนะ ไม้เท้านะครับ ตามมาได้เลย ต่อไปเราก็จะวาดเท้านะ เราจะวาดใส่รองเท้านะครับ เป็นรองเท้าของยุคสมัยโบราณนะ
I can't forgive, can't forget myself. The peace that I'm missing, it kills me inside. I need help. Oh, please give me
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราตกแต่งไปครับ มียงมีหญ้าไป เพื่อไม่ให้แบบ กระดาษเสียเปล่านะครับผม ก็เติมกำลงกำไลแขนเข้าไป ให้มีแบบ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผม นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูพี่ระบายสีกันเลย ไป